ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเก็บเบ็ดเหยื่อลูกปลานิลนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้ไหมวันนี้เหยื่อลูกปลานิล3ถุงนะครับ วันนี้ลงทุนไป300ครับ มาดูครับว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ หมดครับ หมดครับ ครับ มาแล้วครับ โอ้เรียบร้อยครับตัวนี้ ยังไม่ซีดครับนี่ครับกายครับ ไซส์ใหญ่ๆนะครับ มาแล้วครับมาติด ต่อด้วยครับติดปลาเลยครับ มาแล้วครับตัวนี้ กดเหลืองใหญ่ครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่นะครับ หัวแล้วครับ กดเหลืองครับ นี่ครับตัวที่สวยครับ มาอีกตัวแล้วครับ ปลาแดงครับตัวนี้ ปลาแดงอุ้ยลูกสวิงขาด นี่ครับ รั่ว กดครับ อะไรครับตัวนี้ กดครับนี่ครับ อะไรครับ โอ้ตายนะครับ กายตายครับ ตัวที่สองนะครับ ตายนะครับ ตัวนะครับ กดครับ อะไรครับ โอ้ปลาแดงครับตัวที่สวยนะครับ นี่ครับ ตัวนะครับ กดครับ คืนครับตัวนี้ กดครับ ตัวสวยๆนะครับ เก็บไม่ไหวครับหนีลมก่อนครับตอนนี้ลมมาครับ ลมแรงครับ เดี๋ยวไปดูผลงานครับ ครับเนี่ยผลงานของเรานะครับเหยื่อลูกปลานิล3ถุงครับแต่เก็บไปได้แค่2ถุงนะครับ เนี่ยมีปลากายครับ แล้วก็ปลาตะโกก เนี่ยครับแล้วก็ปลาแดงปลากดนะครับ ก็ยังเหลืออีก1ถุงนะครับยังเก็บไม่หมดนะครับ เนี่ยครับปลาแดง2ตัวครับปลากาย2ตัว ก็ปลาตะโกกใหญ่